ช็อกวงการคนลูกทุ่งอีกครั้งเมื่อทราบข่าวการสูญเสียนักแต่งเพลงชั้นครูสุรินทร์ ภาคศิริ เมื่อเวลาประมาณ 18 นาฬิกาของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 หลังจากที่ครูสุรินทร์ ภาคศิริล้มป่วยมาได้สักพักและเข้าโรงพยาบาลจนป่วยหนักและจากไปในวัย 79 ปีครูสุรินทร์ ภาคศิริได้สร้างบทเพลงดังและสร้างนักร้องลูกทุ่งไว้มากมายหลายบทเพลงล้วนสะท้อนสังคมและเล่าภาพชนบทไว้ในบทเพลงได้อย่างมีเอกลักษณ์เช่นสาวนาคอยคู่วอนลมฝากรักอสรรักอีสานลำเพลินทหารเกณฑ์ผลัดสองผู้หนีช้ำและหนาวลมที่เรนูที่นักร้องทุกยุคนำมาร้องใหม่และยังสร้างลูกศิษย์ระดับต้นๆของวงการเช่นอังคนางคุณชัยพิมพาพรสิริสนธิ สมมาตรและยังอยู่เบื้องหลังเพลงประกอบภาพยนตร์ดังมนต์รักลูกทุ่งร่วมกับนักแต่งเพลงดังหลายท่านหนึ่งในนั้นคือครูไพบูลย์บุตรขันนอกจากนี้ยังเป็นนักจัดรายการวิทยุฉายาที่รู้จักกันดีคือทิดโสสุดสะแนนรวมไปถึงยังเป็นนักเขียนและนักหนังสือพิมพ์สายลูกทุ่งซึ่งครูยังมีประสบการณ์ที่เล่าอยู่เสมอว่าชีวิตก่อนเข้าวงการเต็มตัวยังรับราชการเป็นพัสดีตำแหน่งผู้คุมห้องเยี่ยมญาติของผู้ถูกคุมขังซึ่งในระหว่างนี้ยังมีบทเพลงดังที่แต่งหลังรั้วกำแพงสูงนอกจากนี้ครูยังบันทึกชีวประวัติและผลงานของตัวเองไว้ในหนังสือมนุษย์3มิติรวมถึงยังกลับไปสอนแต่งเพลงและให้กำลังใจผู้ต้องขังอยู่เสมอและหวังให้เมื่อพ้นโทษให้มีอนาคตในวงการลูกทุ่งอย่างที่หลายคนฝันสุรินทร์ ภาคศิริมีชื่อจริงว่าชานนท์ ภาคศิริชื่อในการจัดรายการวิทยุคือทิดโสโปข่าวหรือทิดโสสุดสแนนเกิดเมื่อปี 2485 ที่อำเภออำนาจเจริญจังหวัดอุบลราชธานีปัจจุบันคืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ม.6 เดิมจากโรงเรียนอำนาจเจริญเมื่อปี 2503 มีพรแสวงและพรสวรรค์ในการประพันธ์มาตั้งแต่เด็กเพราะได้มีโอกาสเรียนรู้จากคณะละครอุลิตราตรีศิลป์และคณะเทพศิลป์2ที่ไปปักหลักเปิดแสดงที่บ้านต่างจังหวัดสมัยเรียนชั้นมัธยมปีที่ 3 ได้เริ่มแต่งกลนวนิยายเรื่องสั้นและแต่งเพลงเชียร์กีฬาโรงเรียนพอจบมัธยมศึกษาปีที่ 6 จึงเดินทางเข้ากรุงเทพตามหาความฝันของชีวิตศึกษาด้านการเป็นนักร้องนักประพันธ์ด้วยการอาศัยชายคากุฏิวัดนรนาถสุนทริการามเทเวศพึ่งใบบุญข้าวก้นบาทพระมีอุปสรรคด้านการศึกษาเล่าเรียนจึงหันมาแต่งเพลงประพันธ์กรเรื่องสั้นและฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครูกอแก้วประเสริฐครูเพลงชื่อดังในยุคนั้นได้รับการสนับสนุนอย่างดี ขณะเดียวกันก็ได้สอบเข้ารับราชการกรมราชทัณฑ์กระทรวงมหาดไทย จึงหมดโอกาสที่จะเดินสายเป็นนักร้อง หันมาเอาดีกับงานประจำและแต่งเพลง จึงมีผลงานให้กับนักร้องดังในสมัยนั้น เริ่มจากผลงานชิ้นแรกคือ คนขี้หึง ขับร้องโดย ชื่นกมลชนฤทัย เพลง คนขี้งอน ร้องโดย ไพรวันลูกเพชร เพลง เมษาอาลัย ร้องโดย หมายเมืองเพชร และเพลง เต้ยเกี้ยวสาว ขับร้องโดยกบินเมืองอุบล ซึ่งเป็นเพลงที่สร้างชื่อด้วยแนวการร้องแบบศิลปะของหมอลำ จากนั้นก็แต่งเพลงป้อนให้นักร้องดังๆอีกหลายคน เช่น ศักดิ์ศรีศรีอักษร ไพรินทร์พรพิบูล สนธิ สมมาตร ก้าวเหว่าเสียงทอง สอนคีรีศรีประจวบ สอนชัยเมฆวิเชียร เรียมดาราน้อย ศักดิ์สยามเพชรชมพู สันติดวงสว่าง เอพจนา สายันสัญญา ชายเมืองสิงห์ แม้แต่วงสตริงอย่างรอยัลสไปร์เพลงที่สร้างชื่อเสียงและทำให้แฟนเพลงรู้จักสุรินทร์ ภาคศิริมากที่สุด คือวอนลมฝากรัก อสรรัก ทหารเกณฑ์ผลัดสอง หนาวลมที่เรนู ทุ่งกุลาร้องไห้ หอมกลิ่นดอกคำใต้ หนุ่มนปข ลำกล่อมทุ่ง รางวัลเกียรติยศที่ได้รับคือ รางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ในปี 2514 คือเพลง งานนักร้อง ขับร้องโดย พรไพรเพชรดำเนิน รับรางวัลเพลงลูกทุ่งดีเด่น จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้วยเพลง ทุ่งกุลาร้องไห้ ขับร้องโดย ศักดิ์สยามเพชรชมพู เพลงนี้กรรม ขับร้องโดย สุมิตรสัจเทพ และยุพินแพรทอง และเพลงหนาวลมที่เรนู ขับร้องโดย สอนคีรีศรีประจวบ สุรินทร์ ภาคศิริ จึงได้รับการเชิดชูเกียรติ เป็นศิลปินมรดกอีสาน สาขาวรรณศิลป์ ประเภทประพันธ์เพลงลูกทุ่ง ประจำปีพุทธศักราช 2551 จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น